สวัสดีครับ FC ยามเช้าครับผมวันนี้ก็วันทำงานอีก มาทำจั่นเจาให้ FC นะครับเนาะ จั่นเจาดักนกคุ้มนกกวักนกกระทานกอีลุ้มนกคุ้ม ก็จะเป็นงานไม้นะวันนี้ทำงานไม้ครับผม งานไม้งานไม้ เป็นไม้ไผ่ ของตัวนี้ แล้วก็มีโครง บึงกาฬฝนตกเลยครับเด้อตอนนี้กำลังจะแดด ที่อื่นตกไหมเนาะฝนเนี่ยเนาะ จะทำการวัดแล้วก็เจาะรู เป็นไม้ไผ่บ้านๆเรานี่แหละไม้ไผ่ดิบ แล้วก็มา ตากแดดไล่ความชื้นออกเพราะหน้าฝนเนาะมันทำไม่ทันก็จะ ใช้แก๊ส ไล่ความชื้นออก จะได้ให้ทำให้เกิดเชื้อรา กับไม้ไผ่แล้วก็ดูไม่สวย จั่นเจา ตัวนี้ FC ขอกันเข้ามาเยอะ ก็เลยเร่งทำให้ หมดก็ประมาณ200กว่าอัน มันทำได้ช้ามันหลายขั้นตอน มันช้าที่ว่าสานตะข่ายมั่งสานตะข่ายนี่ก็ใช้เวลา แล้วก็ไม้แล้วก็ ดัดเหล็กอีก อันนี้คือขั้นตอนการวัด ก็จะอยู่ประมาณนี้ วัด เจาะรูกลาง แล้วก็ ด้านข้างนะทำการเจาะ ต้องหาแผ่นวางเจาะเพราะว่า สว่านมันจะโดนไม้ข้างล่าง เราจะทำการเจาะ
เอามาดู
ถ่ายคนเดียววิ่งไปวิ่งมาครับ ก็จะเป็นไม้ไผ่อย่างนี้ เจาะรูครับผม รูกลาง แล้วก็ไปย้อมครับผม เจาะรูเสร็จแล้วก็ไปย้อม อ้าว รอชม EP 2 ครับผม เอามาดัดเหล็ก แล้วก็มาใส่ตาข่าย ทำจั่นเจาครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับทุกท่าน ร่ำๆ รวยๆ สาธุ